สวัสดีครับ วันนี้มันก้อยแมงซอนครับ แมงจีซอนเห็นบ่เนี่ย ใส่ลงไปคั่วแล้วนะครับ ตามครับ จะไม่แหลกเด้อ ใส่พริกป่นลงไปครับ ตามด้วยผงนัว ตามด้วยน้ำปลาร้าและน้ำปลาแดกนั่นเอง ตามให้เข้า ตามด้วยครับ พริกสดครับ หอมแดงซอย มะม่วงครับ ใส่ลงไป ตามตามให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ ชิมดูก่อนครับ อือหือ สุดยอด จังสีเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ พอพอสาจังหน่อยบาด เทครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ ยังมากมายเมนูเปียกๆแต่ว่าก็แซ่บเด้อเมนูก้อยแมงจีซอน สไตล์เดียวกับก้อยกะปอมนะครับ แซ่บครับลองเบิ่งเด้อ ใครบ่เคยกินก็ลองเบิ่งครับแซ่บแซ่บ ใครเคยเฮ็ดแล้วคอมเมนต์มาบอกแหน่นะครับ ว่าแซ่บบ่ แต่ว่าผมนี่แซ่บแซ่บ ขอบคุณครับ